ช่วงบ่ายอาทิตย์ตั้งเดียวตั้งเดียววันนี้พายุเข้า พายุเข้าจ้ะสามวันสี่วัน
แต่เดี๋ยวก็มาตั้งไว้เมื่อกี้
รีวิวร่างกาบันเมื่อกี้หน่อย ดูรีวิวอันนี้ได้ไหม
แม่เดี๋ยวใครใคร ต้องกลับมาแล้ว
กระเจ้ก้าปัตตาลุงบอกว่ารีวิวร่างกาบานเมื่อกี้มาหน่อย ที่ลุ่มป่าอยู่ก้าอย่างเงี้ย
มีแหละแต่ร่างกายไปอ้วนพอเล็กเดียวป่ายุปัด
นี่ลุยเม็ด ลุยลุยเม็ดก็ลงไปไหม
ลงแบบอย่างแรงเลย
นั่นแหละ
มันต้นรางต้นก้น
เราก็กินลัง
ต้นตนมัน
อืม
เลยเนี่ยไม่ตันนะว่าไม่ว่าเว้นหลกไปรวมน้องไปเนี่ย
อืมจอยแล้ว
ไม่ว่าเนี่ย
จะหวังกูโยบหรือนี่โลกไม่ได้ช่วยต่างจ้องก้นเลย นึกอันเลยนี่อย่าวะแหลนมา อังเปาโยบ้านหลังเล็กตั้งแต่วันเนี้ยอังเปาน้องไปบ้านหลังใหญ่ได้ไหมลูกน้องไปบ้านหลังใหญ่กับแม่โอ
โอ้ปลานี่ขึ้นโจมลังกากันเลยที่มาเป็นเบาๆกันจังหวะ
ว่า
นั่นเลย
ลูกนัดนะเมื่อกี้
ขึ้นโจมลังกาเนี่ย
เขาบอกว่าไปยุกับไปยุแล้ววะ
เออนี่เรียบร้อยกลับไปเดี๋ยวหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็น
ก็เจ็บมันไป
แม่
อันนี้เรียบร้อยกัน
ขึ้นได้เลี้ยวนะเกี้ยอยู่ดำเลี้ยว
การไปเนี่ยกับระบบที่เลย ไอเวียนถือนี่ได้ไหม
แม่เด็กเดียวใกล้ใกล้มาดังเด็กก็ว่า
โอ้บ้านเปือน ดูเลย
ได้
ดอกไม้มันโกนเป็นต้นๆเลยแม่นี่ร่มแต่กันเฉย
อืม
แม่ใกล้มาดังเด็กก็ว่าก่อนเมาเหมือน
นี่ปืนเลยโอ้โหไปไหนเลยหน่อยนะ
ปีนี้เหรอ
จ้าแล้วมันไหนดีนะ
ไม่ไม่จ่ายเออยังเลยมา
โอ้
เด็กเจ๊ยาวไง
เลยนี่บ้านนี่นี่หลังกาไม่รู้ไป
ใครอ่ะ
เฮ้ยกอง
เลย กี่หลังนี่เหรอ
อืม
ก็ก็
แป๊บเดียวนี่เลยจ้ะ
นี่เลยคนเลยรีวิวลังกา
จังรู้นะ กี่คนนะ นี่ของนี่บ้านเราเดี๋ยวร่างกายไม่
ว่า
คนเลย
ปิว
ว่าป้าปีปีนี่เปิดว่า นี่นี่กลัวนู่เป้ใช่ไหมเออไอ้นี่เปงนู่เป้ใช่ไหม
นูขึ้น นี่ขึ้นโจมลังกาอยู่ปีนี่รีวิวลังกา โอ้ยนี่ไปเทปเลย เอ็นดูล่ะไปเป็นเทปเลย
หัวมัน
นี่โรกัน
หัวมันตรังนะคะอันนี้
เด็กโรกันเนี่ย
ไปเป็นเทปเลยเนี่ยยกเทปไปเลยยกก้าวไปเลย
อันนี้ก็กล้วยทอดนะคะ ทอดทุกวันนะคะมาอุดหนุนกันได้เลยที่บ้าน
ลังกา
แม่ทอดสวยมากแล้วก็อร่อยนะคะคนมาซื้อทั้งหมู่บ้านเลยอร่อยมาก แหมอย่าอย่าว่านะ
ว่าปีเราจะกินกันยังมาละ
อร่อยของหมู่บ้านจริงเนาะ
จะมันจะสวย
อร่อยอร่อย
ว่าแล้วผู้กำกับกำกับเองก็นั่งอย่างเงี้ยจะได้เห็นหนังเฮกดู
คนที่ตกหัวเราะเพื่อน